สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราเกิดจาก Action Market เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ เมื่อวันก่อนนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะ สาม สี่ ห้า วันที่ผ่านมาเราวิเคราะห์บอกว่านะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อกำลังพักตัวอยู่เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ เมื่อวันก่อนเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะสองแท่งบอกว่าเหมือนไม่อยากจะจะลงต่อนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะเมื่อวานก็เป็นการ confirm ว่าอยากจะขึ้นกลายเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบของเราจริงๆ แต่เกิดจาก Action Market นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นใกล้เข้าอยู่ในโซน over แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเขายังคงติดเส้นสีแดงคือเส้นที่เป็นแนวจิตวิทยาหลักของเรานั่นเองนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังก็หดตัวกลับหาศูนย์ก็คือการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงชุดนี้ฝั่งขาลงอยู่ตรงนี้นะครับคือไม้ อ่าไม้หนึ่งของเรานี่เอง แต่ตอนนี้นะฮะก็หดตัวกลับก็คือจบรอบสัญญาณชุดนี้พอดีเลยนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของ demand effective expansion นะครับที่มีการ clear position ออกไปของนักลงทุนรายนี้นะครับนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนี้เกิดจาก action market เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นในระยะใกล้นะฮะ ขออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ จะต้อง confirm ก็ต่อเมื่อนะครับเขาจะต้องอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาของเราก่อนนะครับ ถึงจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่ามีโอกาสจะ อยู่บริเวณนี้ได้อีกหนึ่งชุดนะฮะหรือว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนั่นเองนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเอาตรงนี้เลยกันไปแถวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะก็เจ็ดแท่งก็ สามพัน กว่าจุด Action Market ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวันก่อนนะฮะตั้งแต่วันจันทร์เราก็วิเคราะห์อยู่ตรงนี้ว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ หากเขาจะลงนะใครจำได้นะฮะเขาก็จะมีจุดอ่า อยู่บริเวณสักประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับ หากเขาจะขึ้นเขาจะต้องขึ้นไปทดสอบที่ low เดิมก่อนก็ประมาณพันกว่าจุดถึง สองพัน จุดนะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ มีการขึ้นไปทดสอบแล้วก็ทะลุเส้นแนวจิตวิทยาขึ้นไปแล้วนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน อันนี้เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ ที่เรียกว่าเป็น demand effective expansion เริ่มมาสามแท่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการพักตัวแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะค่อนข้างจะชัดเลยทีเดียวนะครับ เริ่มไหลขึ้นแล้วนะฮะเริ่มเป็นรูปภูเขาเริ่มเกาะตัวขึ้นไปแล้วนะครับนะฮะนะใครเรียนไปแล้วนะครับ ก็อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ เราพูดถึงเรื่อง divergence เราสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับ แถวนี้บริเวณบริเวณนี้มีโอกาสที่จะทำอ่า lower high ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับนะใครเรียนไปแล้วนะครับ เรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นการเคลื่อนที่ระยะกลางนะฮะส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะฮะแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรง แล้วก็ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลง อันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่า มีการปิด position ของฝั่ง buy ของเมื่อวานนะครับ ส่วนแรงขายนั้นเอาโทษทีนะสีเขียวนี่เป็นแรงซื้อนะฮะแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะฮะและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับนะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market ในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับบริเวณการพักตัวนี้นะฮะเป็นการเบรกย่อนะครับนะฮะพอหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่โซนที่เรียกว่านะฮะโซนอ่า demand zone นะฮะอาจจะอยู่บริเวณนี้หรือว่านะครับอาจจะรออีกสักอาทิตย์หน้านะฮะน่าจะเข้าอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้นะครับนะฮะอาจจะย่อๆลงมาบางทีนะครับอาจจะมีการย่อลงมาถึงสักประมาณเส้นแนวจิตวิทยาแต่คงไม่สามารถที่จะทะลุลงมาได้แล้วนะครับหากทะลุก็คงจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับ เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ เกิดจาก Action Market นะเดินทางมาแล้ว ยี่สิบห้า แท่งก็ประมาณ สองพัน กว่าจุด เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะเส้นนี้เกิดเป็น Golden Cross แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเดินทางได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับมาใครเรียนไปแล้วนะฮะเมื่อวานไม่ได้วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เมื่อวันก่อนว่าเขาพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับนะฮะเขาขอเบรกอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะรอให้สัญญาณชัดเจนหรือนะฮะหลุดออกจากเส้นแนวสีแดงออกไปก่อนผลปรากฏว่านะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ แล้วเราก็วางแผนมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ว่าปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับ ภายในอาทิตย์นี้นะครับ มันจะเป็นผลค่อนข้างจะคาดการณ์ว่ามีผลที่เป็น ลบต่อดอลลาร์นะครับลบต่อดอลลาร์นะครับก็จะทำให้สูตรสมการแบบนี้นะฮะเราก็จะวางแผนกว่าจะมาเนาะนะฮะแบบนี้นะส่วนสัญญาณโมเมนตัมนะฮะและ ระยะกลางนะฮะระยะกลางก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์แล้วคือการพักตัวนะครับนะฮะเป็นการพักตัวแล้วนะครับนะฮะก็คือเรียกว่านะฮะ Demand Effective Expansion อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเริ่มเดินทางมาแล้วต้อง แปดเก้า แท่งแล้วนะฮะนะเมื่อวานกระชากขึ้นไปนะครับ สามพัน กว่าจุดดังนั้นนะครับอย่างน้อยนะฮะก็ต้องลงมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาแรกของเราก่อนคือประมาณเส้นสีฟ้านะครับก็อยู่ที่สักประมาณพันกว่าจุดก็สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการกระชากก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับอาจจะมีการย่อตัวลงได้สักพักหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าในระยะใกล้นั้นนะครับบอกมีโอกาสจะพักตัวอีกชุดหนึ่งก่อนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเบรกย่อนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้แรงขายบ้างนะฮะแรงขายนะครับนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงก็คือหมายความว่านะครับ ไม่มีใครเปิด position buy นะครับมีแต่การรอปิด position buy หรือว่า เอส แอล R cost นั่นเองนะครับส่วนแรงขายที่เกิดขึ้นนั้นนะครับไม่ใช่เกิดจากแรงขายที่แท้จริงสักเท่าไหร่นะฮะเกิดจากการลดลงของฝั่งซื้อนะครับทำให้ปริมาณแรงขายนี้นะฮะเพิ่มขึ้นถึงจะเพิ่มขึ้นนะครับใครยังจำได้เรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับนะฮะหากเขามีแรงขึ้นจริงนะครับแต่เขายังอยู่ในแดนลบนะฮะยังไม่ได้อยู่ในแดนบวกนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรหวือหวาแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของนะฮะถึงจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะแรงนะครับแต่เมื่อมีการกระชากของกราฟแบบนี้แล้วนะครับจะเกิดเอฟเฟกต์นะฮะจะเกิดเอฟเฟกต์ทำให้มีโอกาสนะครับที่จะ ทำให้กราฟนั้นพักตัวมากกว่าที่จะเดินทางนะครับแบบนี้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ทักทายกันมาได้สำหรับผู้ที่ลงเรียนแล้วนะครับก็สามารถลงทบทวนได้บางครั้งอาจจะลืมหรือว่าบางครั้งอาจจะ ไม่เข้าใจนะครับหรือไม่เข้าใจไม่ไม่ไม่ละเอียดพออาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างนะครับเผลอเลอบ้างนะครับก็สามารถลงมาทบทวนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ